ผู้ติดตามทางสวัสดีค่ะผู้ติดตามทั้ง 11 ท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูดอกไม้สวยๆวันนี้สวยจริงๆค่ะ สวยสดมากสวยสดงดงามมาก ถ่ายวิดีโอไปหนึ่งรอบแล้วค่ะปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จกล้องหลังนี่แหละค่ะ แย่มากเลยค่ะ วันนี้เขาสดมากมากกว่าทุกวันค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวต้องถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย สวยสดงดงามมากค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทั้ง 11 ท่านและผู้เข้ามาชมนะคะ ก็อยากให้เห็นความสวยความงามของเธอ ตอนนี้ก็ถ่ายเป็นวิดีโอเมื่อกี้ถ่ายรอบนึงแล้วค่ะ ถ่ายไปนั่งคุยกันด้วยแล้วไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ปรากฏว่า ถ่ายอีกรอบนึง ปรากฏว่า เทป วันนี้สดมากเลยค่ะ เธอสดมาก เหลืองส้มสดใสมาก บานเย็นนี้ตะกร้านี้ หลากสีแล้วค่ะ มาจบด้วยที่สีเหลือง สีโอรส สีเหลือง สีแดงค่ะ สีเหลือง สีแดงชาติมาก